สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาแนะนำการทำกระบะกระดาษเล็กๆนะคะ ไซส์เล็กๆสำหรับการเพาะปลูกผักปลูกดอกไม้หรือว่าปลูกผลไม้นะคะ สามารถปลูกได้ ทั้งสามอย่างเลยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปเสียค่าใช้จ่ายไปซื้อถาดกระบะที่เขาขายสำหรับการเพาะปลูกผักตามห้างนะคะ เพราะว่าตามห้างราคาก็ค่อนข้างแพงเนาะ ไซส์ขนาดเล็กก็ประมาณ เจ็ดเหรียญ แปดเหรียญ ถึง สิบสอง เหรียญ แล้วแต่ไซส์ขนาดนะคะ ตามห้างก็ราคามันก็ไม่ต่างกันสักเท่าไหร่ ก็บางห้างก็จะแพงขึ้นแค่หนึ่งเหรียญประมาณนี้นะคะ แบบนั้นก็คือ ถ้าเกิดซื้อจำนวนเยอะๆนะคะ ค่าใช้จ่ายมันก็เพิ่มขึ้นเนาะ ก็แพง ทีนี้เราก็เลยมาทำเองนะคะ การที่เราทำ อย่างที่เห็นในภาพนี้นะคะ คือทำเสร็จไปส่วนหนึ่งแล้วนะคะ ทำง่ายมากๆเลยนะคะ สำคัญเลย เราต้องมีตัวพิมพ์สำหรับทำนะคะ ตัวพิมพ์สำหรับทำแค่มีกระดาษรีไซเคิลแล้วก็ตัวพิมพ์นะคะ ก็ทำได้ ไม่ต้องมีกาว ไม่ต้องมีน้ำมาติดแปะอะไรมากๆนะคะ มากมายนะคะ คือแค่ เอากระดาษม้วนๆแล้วก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะมาทำให้ดูนะคะว่าทำยังไงนะคะ ก่อนจะทำนะคะ เราต้องมีกระดาษนะคะ กระดาษก็คือกระดาษนิตยสารต่างๆ กระดาษโบรชัวร์ต่างๆนะคะ ที่เขาแจกมาให้ฟรีนะคะ อันนี้เก็บไว้แล้วก็เอามาทำเป็นรีไซเคิลทำได้เลยนะคะ บางท่านนะคะ เขาจะเก็บไว้ เก็บไว้นะคะ เพราะว่าบางท่านเขาเล่นคูปองนะคะ มันก็จะมีส่วนลด คนที่เล่นคูปองในนั้นนะคะ สำหรับเราเราไม่ได้เล่นนานแล้วแล้วนะคะ เราก็จะเก็บมาทำเป็นกระบะกระดาษเล็กๆสำหรับ ปลูกผัก ต่างๆนะคะ เราก็จะมาตัดกระดาษนะคะ ไซส์ความยาวก็จะประมาณสิบนิ้วนะคะ แล้วก็ความกว้างของเขาเนี่ยก็ประมาณสี่นิ้วนะคะ ก็ ตัดให้เท่ากันประมาณนี้เลยนะคะ สำคัญเลยนะคะ ต้องมีตัวพิมพ์อันนี้นะคะ ถ้ามีตัวพิมพ์อันนี้เราก็จะทำกระบะเล็กๆได้นะคะ
เราจะมาดูวิธีทำกันนะคะ นี้นะคะ อันนี้ทำเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาดูวิธีการทำเนาะ ทำง่ายๆนะคะ ก็ ไม่ต้องมีกาวหรือว่ามีน้ำนะคะ มีแค่อันนี้อย่างเดียวก็พอแล้วนะคะ ก็เอานี้มา เอากระดาษนะคะ ม้วนรอบๆนะคะ ม้วนรอบๆ รอบๆแบบนี้นะคะ ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็แบ่งไว้ด้านหลังนะคะ แบ่งไว้นิดนึงนะคะ แบ่งกระดาษไว้ด้านหลังนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเราก็โฟลงไป โฟลด้านนี้นะคะ พับลงไปอะค่ะ พับ พับลงไปนะคะ พับทั้งสี่ด้านเลยนะคะ พับลงไป แล้วก็พับลงไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราต้องการให้เขาแน่น ทำยังไง ก็ส่วนนี้นะคะ เอาลงไปแบบนี้ แล้วก็หมุนหมุนหมุน หมุนนิดนึงนะคะ ไม่ต้องเน้นน้ำหนักหมุนธรรมดาเนี่ยค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้ นี่เลยนะคะ thank you <laughs> ได้แบบนี้นะคะ
Very nice to bring you dirt.
Thank you แบบนี้นะคะ ลืมถุงมือ อ้อ ถุงมืออยู่ตรงนี้แบบนี้นะคะ ทำง่ายๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาใส่กระบะเล็กๆ แบบนี้นะคะ อันนี้คือ อ่า ที่รองข้าวโพดนะคะ แคนคอร์นนะคะ เราก็เลยเอามาใส่แบบนี้เลยนะคะ แคนคอร์นที่ซื้อให้ให้เป็ดให้ไก่ทานนะคะ ทีนี้เราก็มารีไซเคิลใส่กระบะแบบนี้ได้นะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็เอาดินใส่ลงไปนะคะ แค่นั้นเองง่ายๆ ได้ยี่สิบกว่าช่องนะคะ ก็โอเค ง่ายมาก ทีนี้เราจะมาใส่ปุ๋ยกันนะคะ ยังไม่ได้เอาเมล็ดลงนะคะ ใส่ปุ๋ยไว้ก่อน ปุ๋ยนะคะ อันนี้ผสมดินเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เราก็จะเอามาใส่ แบบนี้นะคะ เอาน้ำใส่ลงไปนิดนึงนะคะ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ทำให้ดูนะคะ ยังไม่ได้เอาเมล็ดลงนะคะ ทีนี้จะมาดู ที่เราปลูกไปแล้วส่วนหนึ่งนะคะ แล้วนะคะ เสร็จไปแล้วก็คืออันนี้หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ อันนี้แตงกวานะคะ มันก็จะง่ายนะคะสำหรับการปลูก พืชผักหรือว่าดอกไม้นะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อให้เปลืองตังค์นะคะ แตงกวาเขาก็จะโตขึ้นมาแล้วนะคะ โตขึ้นมานิดนึงนะคะ เราก็จะเอาไปปลูกนะคะ ให้เขาแข็งแรงก่อนนะคะ เพราะว่าข้างนอกนี่คือ อากาศเย็นนะคะ ตอนเช้าๆสายๆมาก็แดดออกจ้านะคะ แต่ก็ยังเย็นนะคะ ส่วนที่เห็นด้านหลังนั้นเป็นต้นมะกรูดที่ปลูกปีที่แล้วนะคะ เอาเข้ามาข้างใน เพราะว่าอากาศมันเย็นข้างนอกนะคะ แล้วก็ต้นพริก มาปลูกในห้องซักผ้านะคะ อันนี้คือห้องซักผ้า มาไว้ตรงนี้มันมีแสงแดดนะคะ ห้องนี้ โตได้ขนาดนั้นก็โอเคนะคะ แตงกวานะคะ เขาก็ โตขึ้นมาแล้ว
ส่วนซองขาวๆนี้นะคะ ก็คือซองเมล็ดผักแล้วก็เมล็ดผลไม้แล้วก็ดอกไม้นะคะ ซึ่งเราออเดอร์จากเว็บที่เขาขายเมล็ดผักเมล็ดผลไม้แล้วก็เมล็ดดอกไม้โดยตรงเลยนะคะ สั่งมาเยอะเลยประมาณ สามสิบ รายการเลยนะคะ มีเมล็ดผักต่างๆ พันธุ์ต่างๆ แล้วก็ดอกไม้ต่างๆนะคะ แล้วก็ผลไม้นิดนึงนะคะ ไม่เยอะนะคะ ก็มีพวก ไม่เยอะมากนะคะ เพราะว่าอากาศที่นี่มันเย็นนะคะ ก็จะมีตามคลิปภาพที่โชว์เลยนะคะ เมล็ดผักแล้วก็เมล็ดดอกไม้ผลไม้นี่มันมีเยอะมากนะคะ อาจจะโชว์ไม่ครบ อาจจะโชว์ได้นิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดโชว์ ทั้งหมดเลยคลิปมันจะยาวนะคะ ก็มีเท่าที่โชว์ที่เห็นนะคะ ส่วนที่มีอยู่ก็ไม่ได้โชว์นะคะ ส่วนกล่องนี้นะคะก็จะเป็นกล่องใส่เมล็ดผักพันธุ์ไทยนะคะ ก็พอดีได้เมล็ดผักพันธุ์ไทยแล้วก็ดอกไม้พันธุ์ไทยบางชนิดได้จากห้องกลุ่มปลูกรักปันน้ำใจพืชผักไทยในต่างแดนนะคะ มีเยอะมากเลยนะคะ ก็จะเอาออกโชว์ไม่หมดนะคะ ก็จะโชว์ให้ดูบางส่วนนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นแปลงผักที่เราจะปลูกนะคะ นี่นะคะ นะคะ Hi Hi How are you? Good. นี่คือแปลงที่หนึ่งนะคะ อันนี้กำลังจะลงเสานะคะ กัน อ่า หมาแล้วก็กระรอกกระต่ายเข้ามานะคะ นี่นะคะ ก็จะทำแบบนี้ ปีที่แล้วปลูกยังไม่ค่อยรู้อะไรนะคะ แบบนี้นะคะ โอเค แล้วก็เป็ดร้อง ร้องกับกราบอยากกินข้าวละ อยากกินข้าวโพดแล้วค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ฝั่งโน้นหลังต้นไม้เป็นต้นไม้ที่ปลูกวันก่อนนะคะ ก็จะไกลหน่อย เดี๋ยวจะมาดูอีกแปลงหนึ่งนะคะ อากาศดีนะคะ แต่ว่ายังเย็นอยู่ แปลงนี้นะคะ ปีที่แล้วเราปลูก อ่า มะเขือเทศนะคะ แล้วก็เราจะคลุมด้วยผ้าเป็นกรีนเฮาส์นะคะ แต่ทีเนี้ยด้วยความที่ว่าลมมันแรงมากนะคะ เราก็เลยรื้อออกนะคะ ก็เหลือแบบนี้นะคะ อาจจะ อาจจะทำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดปลูกมะเขือเทศตรงนี้นะคะ แต่ว่าแสงแดดมันไม่ถึงนะ แสงแดดมันไม่ถึงอะเนาะ เพราะว่ามะเขือเทศมันต้องการแสงแดดมากนะคะ นี่นะคะ อีกแปลงหนึ่งนะคะ เสาอะนะคะ เอามารอบๆกันไว้นะคะ เพราะว่า อ่า บางครั้งนี่กระรอกกระต่ายเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็มีเดียด้วยนะคะ ที่นี่ชอบมากเลยค่ะ ชอบมากเลยนะคะ เพราะว่ามันธรรมชาติมากๆอะ เพราะว่าเคยอยู่ในเมืองมาแล้วมัน มันแออัด มันบ้านติดติดกันแล้วคือ คือมันไม่ค่อย freedom นะคะ พอมาตรงนี้มัน freedom มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกแปลงหนึ่ง อยู่อีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งโน้นนะคะ ฝั่งโน้นนะคะ หลัง อ่า อ่า กระท่อมเล็กๆ อันนั้นคือ กระท่อมเล็กๆ นี่คือข้างในคือเป็นที่ อ่า setting พวกน้ำ พวกอะไรต่างๆนะคะ เราปลูกต้นไม้หลังตรงโน้นนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู แป๊บนึงนะคะ เราจะไปให้อาหารเป็ดอาหารไก่กันนะคะ เขาชอบมากเลยนะคะ นี่คือข้าวโพดนะคะ นี่ให้อาหารเป็ดอาหารไก่นะคะ อุ๊ย ที่ตรงนี้ก็คือปลูกข้าวโพดนะคะ เป็ดไก่ชอบข้าวโพดนะคะ จะปลูกข้าวโพดตรงนี้ วันก่อนที่ปลูกต้นไม้นะคะ ตรงโน้นนะคะ เห็นไหมคะ นี่คือจะปลูกข้าวโพดนะคะ ที่ปลูกตรงนี้เพราะว่าแสงแดดมันส่องมาพอดีเลย ก็จะเหมาะมากๆเลยนะคะตรงนี้ ส่วนตรงนั้นก็จะเป็น อันนี้รั้วกั้นไว้เป็ดไก่นะคะ เป็ดไก่เขาก็จะอยู่ฝั่งของเขานะคะ อากาศดีๆนะคะ โอเค